นี่นะครับ
รับแม่ผู้ใหญ่นะคะรอแป๊บนะคะ
อ๋อแม่ผู้ใหญ่จะมาเหรอ
จ้าไปแจ้งแล้วแต่ว่า
แม่ผู้ใหญ่เขาไม่มา แล้วผู้ใหญ่เขาไม่มา แต่ให้แม่ผู้ใหญ่มาแทนเหรอ ฮะ โอ้ แม่ผู้ใหญ่ไม่มีรถเป็นไปได้ที่ไหนล่ะ อา แม่ผู้ใหญ่แก แกไม่ว่างใช่ไหม?
อย่างนี้ตลอด
เหรอ
ใจอยากจะ
อ๋อ แม่ผู้ใหญ่
นะคะแต่ป้าคำใสรู้ว่า
ผู้ใหญ่ถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ แบบนี้ตลอด
อ๋อ เขาจะดึงไว้ก่อน ให้ให้มัน
หืมเขาไม่มา เขาให้เราเคลียร์เอง
ไม่มา อ้าว เราจะเคลียร์ได้ไง ต้องผู้ใหญ่สิ
อืม นี่แหละ
แล้วจะเป็นผู้ใหญ่เหรอ ก็ต้องให้ผู้ใหญ่มาเคลียร์
ตอนนั้นอ่ะ
เรายังเคลียร์ไม่ได้เลยเนี่ย เคลียร์ไม่ลงเลย
ตอนนั้นเนาะตอนที่ยายนะมาทำพิธีค่อยกับย่าหนิงนะ
อืม อืม อืม
ไปก็
ขอบคุณเช่นกันจ้า
เขาก็โทรหาเสียมาเคลียร์
เหรอ อืม
ก็ไม่มา
เหรอ อืม ครับ
เขามีอะไรมากมายนะ มีมีดมีอะไร
อืมมีๆ
ไปแยกย้ายกัน แยกย้ายกัน
นั่นแหละค่ะถ้าแยกย้ายเขาก็
อย่าไปสนกับเขา
อ๋อ อย่าไปสน
คงจะกลับ
ใจเขาเขาก็ไม่ไปไหนแหละ
ทำได้มาก
เราก็อย่าไปสนใจเขา
อ๋อ ใช่ไหม
อืมเขามีอาวุธครบหมด
อืม
ก็นั่นแหละ
อืม
ไม่ อันนี้เขาเขาเขา
เขามาป้องกันตัว
ตัวเฉย
ป้องกันตัวเนาะ
ก็รู้ เจ้าไม่รู้ประวัติเขา
อ๋อ
ถ้าเขาไม่ถือมีดอะไรไล่เรา
ประวัติ
เราไปทำอะไรเขาไม่ได้นะ
แต่ต่อคุณ ถ้าคุณรู้ประวัติเขาแล้วคุณจะหนาว เอาจริง
อะไรนะ
ถ้าคุณรู้ประวัติเขาแล้วคุณจะหนาว
อ่า
หนาวเพราะว่าเขาทำโรงน้ำแข็ง ผมดูแล้วเนี่ย
อย่าไปยุ่งกับเขาเดี๋ยวเขา
ใช่ไหม
อา
ก็ไปเองค่ะ
เออ พี่แดงอาจจะพูดถูกนะ
มันจบ อาใช่
เดี๋ยวเขาก็จะไปเนาะ
อือฮึ
เดี๋ยวเรากลัวนิกกี้นั่นแหละค่ะ จะไม่
เออมากินหนังแม็กกี้
นี่นะครับ FC ตอนนี้กำลังเคลียร์กันอยู่นะครับ ยังเคลียร์ไม่ลงเลยเนี่ย
เคลียร์ไม่ลงค่ะ
เคลียร์ไม่ลงตัวตอนนี้ เนาะ
เรได้หน้านะ
เออ
แม่แม่คำใสเขามากี่คนเนี่ย มาคนเดียวใช่ไหมตอนตอน
มาแค่คนเดียว
ตอนเห็นเห็นคนเดียว
เห็นแค่คนเดียวนั่นแหละ
คนเดียวเลยเนาะ
นี่นะครับ FC
มาก็เข้ามานี้เลย
มาแล้วก็เลี้ยวรถเข้ามา
มาแล้วก็นี่จอดรถตรงนั้นแล้วก็เดินมา
เออเดินมาแล้วก็ว่าว่า
แล้วก็ มาถามว่าน้ำมันหมด
เออ
อยากขอ
อยาก
อยากขอน้ำมัน แต่ไม่อยากขอเงินนะเอาเงินให้ไม่เอา
ไม่เอาอยากได้น้ำมัน
เข้าของอะไรไม่เอาเขาบอกว่าเขาอยากจะได้แต่น้ำมันไม่ได้ก็เลยไปจูงรถมา
แม่ดาก็เลยบอกว่าเอารถมา เดี๋ยว
เดี๋ยวจะเอาน้ำมันในรถให้
ก็บอกว่าค่อยน้ำมันค่อยเต็มรถนี่สีหน้าค่อย ก็เลยบอกว่า ก็เลยทิ้งกระป๋องเนาะทิ้งเหมือนขู่ก็บอกว่าหยุดนะ
อืม
แต่ว่าตอนที่แรกเขาก็เขาก็พูดรู้เรื่องอยู่นะเขาก็พูดรู้เรื่องอยู่
อย่ามา อย่ามาชี้หน้านะ
แต่ป้าคำใสไป
อืมมันชี้หน้าไง
ผมไม่รู้เรื่องเลย
พูดรู้เรื่องอยู่ค่ะ
มันชี้หน้า
อืม อืม
แต่ให้เงินเขาไปยี่สิบบาทเขาไม่เอาเขาบอกว่าเงินทองเขา
ไม่เอาจะเอาน้ำมัน
แล้วเขาจะ
ก็
อืม
ไปไหมเนี่ย ผมผมจะได้โทรยกเลิกตำรวจ
เขาถ้าเขาถ้าเราไม่ไปสนใจ
อาโทรมาเลย
อืม
เขาเขาก็คงจะไป
เจ้า
ผมผมโทรไปแล้วเขากำลังมา
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ตำรวจน่ะ
ดีแล้ว
แต่ว่าถ้าเขาไปแล้วผมจะได้โทรไปยกเลิกเขา
นั่นแหละค่ะ ถ้าเราไม่ไปยุ่งกับเขาเขาก็คงจะไป เพราะว่าถ้าเราไปสนใจเขาให้ความสนใจเขาเขาก็คงจะไม่ไป
อืม
เนาะ
อืม
เออ เอาแมงวี่ออกมา
ค่ะ
แมง
เพราะว่าเขารู้เรื่องอยู่เขาเป็นคนพื้นที่เราก็รู้จักเขาอยู่
อือฮึ
โอ้โห คุยกันยาวเลยทีนี้
นะ นี่แหละเนาะ
กระบี้
อืม
พูดไม่รู้เรื่อง
ออกมา
พูดไม่รู้เรื่อง
แกมาจากบ้านมะนาว
ดีครับคุณมณี
อืม
อืม ญาติเขามีบ้านมะนาวแล้วก็บ้านกก
อือฮึ
เราตั้ง
ตูม
อืม
ใจพี่ต้อยนั่นแหละค่ะแม่ถิ่นก็เลย
อืม
ไม่อยากจะให้คนไปพูดคุยกับเขาเนาะเขาจะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้ขึ้นรถแล้วจะไปแล้วนะคะ
อ๋อ เขาขึ้นรถแล้วนะ ที่เขาขึ้นเนี่ยเขาเมื่อย นะ
ถูกต้อง
เออ
นี่
นี่แหละ ถ้าเราไม่ไป
ฮะ
แอนพี่
สนใจ
ถ้า
แดงยัง
เขาเขาก็
เขายืน
เข้าใจเขา
คงจะไป
อยู่ตลอดเวลามันก็ไม่ไหวไง มันยืนมาเป็นชั่วโมงแล้วเนาะ
อืม
ขอบคุณนะคะคุณเก็บปืน
อันนี้เขาขึ้นไปนั่งเนี่ย ก็คือมันเริ่ม สบาย ๆ แล้วเริ่มนั่ง
ก็เอามาเป็นลังไงเขาบอกให้มากินอยู่ตรงนี้แหละ
อืม เวลา ใช่เนาะ
ไปหลังช่อง
โอ้โฮ จ
แค่
นี่มันปาร์ตี Full Moon เลยนะตรงเนี้ย
นั่นแหละ
ใช่ไหม
เขาก็พูดจารู้เรื่องอยู่
อา รู้เรื่องอยู่
ก็มีเป็นลังๆกินไปก็พูดไม่รู้เรื่อง
อือฮึ
โอ้เขาเขาไม่กินอีกแล้วค่ะ
อืมใช่ไหม
เขาเมากินหรือเมาหลอก
อะไปอีกแล้วนะคะ
ไปอีกแล้ว
อันนี้ไปอีกแล้ว
อืม เออ
จะได้รับอุบัติเหตุกับไม่ถึงบ้าน คงจะถึงค่ะ
นี่
เพราะว่าพูดจารู้เรื่องค่ะ คงจะถึงนะคะถ้าขึ้นรถไปนี่ก็คงจะ
อืม
เมากว่านี้ก็ยัง
ถึงบ้าน
อืม
ขี่ได้คนนี้น่ะ
ค่ะ
อ เออ ขอ เขาบอกว่าขอให้หามขึ้นรถเถอะนะ เขาพูดแบบนี้เลยเออ
ใช่ใช่
เขาไปได้
เมากว่านี้ก็ไป
ถ้าหาม
ค่ะเขาไปได้
ถูก
หามขึ้นเขาก็ไปได้แหละเนาะ แต่เวลาลงเนี่ย
อืม
เวลาลงเนี่ยเขาจะหามลงอีกนะ ต้องให้
ค่ะ
ห คนหามลงอีก
เพราะถ้าถ้าเขาไปแล้วเขาก็คงจะเราดูดูเขาแล้วเขาคงไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเขารู้เรื่องอยู่
เพราะเดินไม่ไหว เออ อ๋อใช่ เขารู้เรื่องอยู่
สติสตังค์เขาดี
ใช่
ค่ะ คนเก็บปืนช่างตั้ม
อ๋อ
ก็นอนค้าง
มันจะยื้อยื้อยืดเยื้ออยู่นี่แหละ
ที่อุดรใช่ไหมคะ
อื้อฮือ
ไม่ไปหรอก
เพราะยู
อือฮึ
ถ้าไม่หมดลังนะไม่ไป
ทูบของเราก็มีเยอะ
อ๋อ ไม่หมดลังเนาะ
จะ
น่า
พอแจก
เออ
จะใช่ครับจ้า
ก็เอาเอาเอาไปแหละ ก็เปิดอีกแล้วขวดหนึ่งดิ
อ๋อ
เขาพูดจารู้เรื่องดีนะคะ ถ้าเราทำเป็น
รู้เรื่อง แต่ถ้าหมดลังอาจจะไม่รู้ก็ได้
โอ้ไม่รู้ล่ะค่ะ ถ้าหมดลังนะไม่รู้แน่ๆเลย
เนาะเออ
คงจะนอนอยู่ที่นี่แหละ
โอ้
ใช่
ถ้าเราไม่เอาอืม
เออ
ก็
หนึ่งเก้าหนึ่งมานะ
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ
อือ เนาะ
พี่แดงบอกว่าถ้าหมดลังแล้วเขาไม่รู้นะคะ
เออ ใช่
ขอบคุณนะคะ
โอ้ถ้ากินเข้าไปเยอะก็คงจะไม่รู้นี่
เจอกันคลิปหน้านะคะเราก็อยู่อย่างนี้อย่างนี้นะคะนี่มาอีกแล้วนั่นเปิดอีกแล้ว
เออเห็นไหม อืม
โอ้ไม่รู้เรื่องหรอก
เหรอ
ขอบคุณค่ะสัญญาณ
สมกับที่จ้างมาจริงๆแหละ
อื้อฮือ
ไม่มีด้วยครับพี่ต้อยจ้า
นี่นะครับ FC ครับ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
อ๋อ
ให้ความมันละไปประตูนะมาห้าม เออคอยเว้าอยู่อย่าไปดูดำดูดีดิ
อื้อฮือ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
อ่ะขอโทษหลายเด้อ
อืม อืม ๆ
ค่ะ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 
ขอโทษหลายที่คนกะเลวราช
อืม
หมายถึงว่าคนกะเลวราช
อืม
แต่ให้แต่ว่าคนที่ไล่สดไล่อย่างเนี่ยก็ให้มีสีสันในจังหน่อย
อืม อ
เออื
มอ๋อ
เออว่าง่ายขอโทษหลายเด้อ
นี่เขาจะให้สีสันทั้ง อาบ่เป็นหยังบ่เป็น
ขอโทษหลาย
เดินทางปลอดภัยเด้อค่ะเด้อ
หยังเนาะ
อันปลอดภัยบ่ปลอดภัยอะผมประกันไว้อยู่แล้ว
เออ
เป็นล้านผมนะ
อ๋อ อ๋อ เหรอ
ค่ะค่ะ
อ๋อ
เออ อ่าขอโทษหลายครับ
อา ครับ อา
เพราะว่าหนึ่งเนาะที่ผมเห็นอย่างนี้
อา
ย่านเจ้าโดนหมากัด
บางทีอาจจะเขาจะกดไลค์กดแชร์ให้
อ๋อเนาะโอ้โฮ
หมายถึงว่ามีเพราะว่าเขามีรายได้หมายถึงว่านะเขาเข้าใจผมเอาว่า
อา นี่ ครับ อา ๆ
ผมเป็นคนกะเลวราช
อ๋อ
อ่า
นี่นะครับ
อ่าเขาเข้าใจผมว่าว่าเขาอาจจะมีรายได้ คือจริงอยู่ผมมานี่
อ๋อ เออ
บางคนอาจจะบ่พอใจแม่นบ่
อืม อืม
แต่บางสิ่งบางอย่างเขาเฮ็ดไปแล้วปุ๊บในโลกโซเชียลในโลก YouTube ปุ๊บ
อื้อฮือ
เขาอาจจะเบิ่งเฮา
อื
เขาอาจจะกดไลค์กดแชร์
ม
แต่ทุกอันพันแนวเนาะอย่าไปมองข้ามคน
ใช่ไหม นี่นะครับ FC
กี้นิกกี้
ต่ำต้อย
นี่ เดี๋ยวข้อระบอกเจ้าขนาดเพื่อนพี่น้องจะอยู่ทางหน้าพุ่นละขี่รถไปอีเหิงก็เห็น
กี้นิกกี้
เออกลายเป็นภูเขาก็บ่แม่นแล้ว
กี้นิกกี้
แหมมีคนมันก็เจ้าว่าได้ยินเขาจะได้ยินเจ้าว่าบ้านหนองแค่อยู่บ้านทางหน้า
ไอ้กี้
บ่คำพาคอยไปก็ไปภูเขา
นี่แหละไปโลด
อืม
ก็ได้อยู่มามา
ไอ้กี้ อืม
นิกกี้นิกกี้
อย่าไปยุ่งกับมัน อย่าไปยุ่งกับมันเฮ้ย
คำพาคอยไปก็
นิกกี้นิกกี้
เอ่อคุบครบ
นิกกี้
ครบผม
ไปโลดเจ้าขี้ออกไปนอกบ้านก็
ไอ้กี้ ยัง
ครบแล้ว
ฮอดแล้วเพื่อนพี่น้องเจ้านะออกไปนอกบ้านแล้วฮอด
บ่คำพาคอยไปก็ภูเขาได้อยู่
อืม ยัง
โอ้ไม่ได้เพื่อไปเห็นโทษตำรวจแล้วพาเจ้าไป
นิกกี้นิกกี้ไม่ไม่กัดเขาไม่กัด
ไป
ตำรวจยังมา
กัดเบิ่งพี่กัดแล้วพี่
อืมไม่มา
กัดแล้วก็บ่เข้าดอกกัดบ่เด้อเด้อเด้อ
อ่ะพี่พี่พี่ นิกกี้
ผมสิว่าเนาะที่ผมเฮ็ดมื้อนี้
อืม
บ่ซื่อๆคือท่านท่านไล่ไปปุ๊บแม่เจ้า
มานิกกี้มา ไปนู่นไป นิกกี้นะ
ท่านก็ต้องออกโซเชียลโทหยัง
ยังจะนี่อยู่นะ
ผมนี่บ่ได้เฮ็ด
นี่นะครับ FC นะครับ
ผมนี่บ่ได้หยังจักอย่าง
พี่แดงพี่แดง พี่แดง
แต่เพียงว่าผมอยากสนับสนุนคนที่มี
พี่แดง
ผมไม่อยากยุ่งกับมัน
ทัศนคติทัศนคติที่ว่า
มัน ไม่
ต่อพี่ต่อ
หมายถึงว่าเฮาเฮาเฮ็ดในงานในชุดนี้
นิกกี้ เอานิกกี้ก่อนค่ะนิกกี้เดี๋ยวเขากัด
เข้าใจเขามุมเขาเฮาบ่มีในชุดนี้
หือ
เขากัดแล้วเนี่ยเดี๋ยวปีโป้มาแล้วนะ
เอาหีบครบ
อืม
เนี่ยไป
เขาเฮา
ไป
ยื่นเนี่ยไปยื่นตู้จะทำ
บ่เฮ็ดเฮาบ่เฮ็ดในชุดนี้เฮาก็บ่มีรายได้บ่ท่านว่า
อืม
นิกกี้นิกกี้
จังได
อืมใช่ชอา
ที่ผมเฮ็ดนี่ผมบ่ได้เฮ็ดเพื่อผม ผมบ่ได้แม้แต่สลึงเดียว
พี่หนูนาพี่หนูนาช่วยหน่อย
หีบกัดแม่มาแม่มาแม่มา
โอ
มาจอดคนอยู่
สอ้งเทื่อ
ยมา
ทางนี้นี่ไปยุ่งโคโลกมันยัง่มาหาเฮา
ไม มากับกูเนี่ยเดี๋ยวกู
ถ้าเห็นคนแล้วมันโต
อุ้มขึ้นซาเล้ง
เราก็ยังสิเมื่อ
อันเออเฮายังละมือไปเฮาคนใน
นี่นี่
อัน
ข้างใส่ผู้
มาบ่
เพราะอะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นอยู่
มาไป โอ้ย
เอ้ยโทษโทษเถียงมาชนมือผม
อ้อมมันเข้าเฮือนนะ เออพี่น้อง
ไป พาไปหาผมเนี่ย
พูดพูดพี่น้องเจ้านะครับรถไปโลดอยู่ที่โซนบ้าน
หาแนวกิน
อืมมันได้
มีแนวกินบ่
ผมบ่จัก
กิน
มีแนวกินบ่พี่ฮันนี่เอามาลอง
ผมก็บ่กล้าไปทักเขา
ขับไปโลดมันยังละเห็น
พาผมไปแน่
สังกะมัวทางพุ้นโลด
บ่ฮือผมจะไป
เอาอาหาร
พาผมไปแน่
นี่นะครับ FC นะครับ
เข้าบ้านไหม
ก็ยังคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับเนาะ
พาผมไปแน่คำหูจักนะผมก็บ่กล้าเอิ้นแล้วเฮือนเขาเนาะ
อืม ๆ ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ
มันยามมีการ
อา
ลูกหลานลูกหลานอย่าเฮ็ด
พาผมไปแน่
อืม
ไปไปกินอาหารน้ำแม่ฮันนี่
นะ
ไปไป
นิกกี้
โอเคนะครับผมแค่อ่า
คันใจรีพาผมไปเดี๋ยวผมจะให้ติป
คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องแดงชาแนลด้วยนะครับเนาะ
กี้นิกกี้ไม่ไม่
มาหิบครบสองเทื่อ
อา
หนูนาจับไว้
ครบ
อืม
เลย
โอ้ย
นี่นะครับ
นี่นี่มานี่มา
หือ
แซ่บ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 
หือ
ขึ้นรถเลยขึ้นรถไปรถเจ้าน่ะ
เหรอ อืม
คนที่โทษแล้วบอกตำรวจ
ไม่น่าล่ะ
อืม
เขามีมาดอกบัดนี้นะ
เห็นไหม
เหรอ
แม่บอกไว้เลย
อ้าว ก็ให้พ่อแพมเข้ามาสิ
นั่นแหละ
เหมาเขาไป อือฮึ หือ
เป็นตัว
เหรอ อ๋อ อืม
เออคำเรามีปะ
ค่อยยิ่งดีหรอกค่อยไม่ยุ่งด้วย
อืม นะครับ คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องแดง ชาแนล ด้วยครับเนาะ ดิกกี้มันก็จะกัดเอาอย่างเดียวอะแหละไอ้ตัวนี้นะ โอเคนะครับผม